ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผมม่อนคุงเองแล้วในวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมพคราฟพีชใน UPDATE 9 นะครับผม ซึ่งวันนี้จะมาทำคลิปบอกจุดต่างๆ อีกรอบหนึ่งนะฮะเพราะว่าคลิปที่แล้ว มีนอกประเด็นนอกเรื่องนอกจุดไปหน่อย เยอะเลยฮะ <laughs> เยอะเยอะเลยจริงๆ ก็วันนี้ก็จะมา บอกจุดแล้วก็บอกอัปเดตต่างๆด้วยนะใน UPDATE 9 แห่งนี้นะ ซึ่งใน UPDATE 9 ก็จะมีเกาะใหม่นะฮะเกาะคุกอิมเพียวดาวนะฮะแล้วก็บอสใหม่บอสโดฟามิงโกแล้วก็ระบบสุ่มเผ่าตอนนี้ระบบสุ่มเผ่าได้เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ ซึ่งแล้วก็ผลอันนี้จริงๆเป็นผลนานแล้วแหละ แต่ว่าเป็นผลที่โดนแบน ซึ่งตอนนี้ก็ได้อัพเอ้ยทุยได้กลับคืนมาแล้วนะ ได้กลับคืนมาแล้ว เพราะว่าได้ทำการลบ skill ที่มันสามารถทำลาย map หรือว่าสามารถทำอะไรไม่ดีต่อ map อะเออ นั่นแหละทำให้ <laughs> ผมกับแอดมินปวดหัวได้อะไรประมาณนั้นแหละ แล้วก็เออใช่ลบ skill ผลปีศาจที่ถูกแบนแล้ว แล้วก็ระบบอื่นๆอีกมากมายนะ ก็เดี๋ยวอย่างแรกเลยก็ จะพาไป จุดเงินจุดแลกเงินนะฮะจุดแลกเงินก็อยู่ตรงนี้เลยนะ ห้องแลกเงินก็จะเป็นห้องที่ ใช้ทองในการสร้างนะก็ประมาณนี้นะ แล้วก็มี บอกด้วยว่าตรงนี้คือห้องเงินนะ ส่วนห้องที่เกี่ยวกับแลกเพชรหรือเกี่ยวกับเพชรอะไรเงี้ยก็จะอยู่ห้องนี้นะ ร้านค้าพิเศษก็ไม่รู้ว่ามันพิเศษยังไงนะ ห้องมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็จะรวมการซื้อขายด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีน้อยอยู่นะ แล้วก็ที่แลกเพชรก็อยู่ตรงนี้เลยนะ ผมแนะนำให้ ยืนหันหน้าเข้ากำแพงแล้วก็ชนชนแบบนี้ไปเลยนะ นะครับ ก็ประมาณนี้เลย warp กลับก็นี่ฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจุดไอเทมฟรีนะฮะ ก็จะได้ชุดเกราะหนังแล้วก็ดาบไม้นะ ไอเทมฟรีก็ ประมาณนี้เลย แล้วก็จุดฟาร์ม จุดฟาร์มผมแนะนำให้เป็นเกาะนี้นะ เกาะ Green Zone นะครับผม หน้าตาก็เป็นต้นไม้เนี่ยแหละฮะ ก็ต้นไม้เนี่ยแหละ ก็ warp ไปเลยอะไรอย่างนี้ ก็อาจ ถ้าเปิดเซิร์ฟจริงก็อาจจะแบบ delay หน่อยนะ การโหลดโลกอะไรเงี้ยมันอาจจะช้ามาก หรือไม่ก็ แล้วแต่คนนะครับ นี่จุดฟาร์ม จุดฟาร์มนี้ผมว่าดีสุดแล้ว เออ ก็จะมี ที่แลกเงินด้วย เดี๋ยวพวกรีวิวเกาะอื่นอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะ คลิปหน้าไม่ก็คลิปไหนสักคลิปเนี่ยแหละ เออ คลิปนี้ก็มาบอกจุด ก่อนนะฮะ แล้วก็ห้องสุ่มผล ห้องสุ่มผลก็อยู่นี่นะ ก็หน้าตาก็จะเป็นห้อง ประตูก็จะเป็นแบบสีแดงๆแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีลายม้วนๆม้วนๆด้วย ก็จะบอกก็จะติดผลมังกรเอาไว้นะ แล้วก็บอกห้องสุ่มผลปีศาจนะ ห้องสุ่มผลปีศาจก็ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้เลย แล้วก็พยายามอ่านป้ายทั้งหมดด้วยนะ ใน map นี้พยายามอ่านป้ายด้วยนะครับ สุ่มผลปีศาจราคา 2,500 นะ 2,500 ต่อ 1 ครั้งนะครับ ก็ rate ผลไม้ปีศาจก็ legend อยู่ที่ 1%นะ เป็นผลที่ เรียกได้ว่า หายากสุดๆนะฮะ แล้วก็ rare ก็อยู่ในระดับหายากนะ ก็ 47% นะ ในตู้นี้นะ แล้วก็ uncommon 100% นะ uncommon 100% นี่ 100% นี่ไม่ได้หมายความว่าการันตีผล uncommon นะ ก็ 100% ก็ เกี่ยวกับแบบบอก rate เยอะมากนะในการได้ uncommon นะ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็วาร์ปกลับไปนะ แล้วก็ เออใช่ ผมแนะนำให้อ่านบอร์ดนี้ทุกครั้งนะ อ่านบอร์ดนี้ทุกครั้ง ทุกครั้งที่อัปเดต หรือไม่ก็ทุกครั้งที่เข้าเซิร์ฟมานะ ก็อ่าน ก็อยากขอให้อ่านนะเออ แล้วก็ต่อไปนะฮะ ห้อง ไม่ใช่ห้องดิ ประตูวาร์ปพาไป ร้านค้าบวกกิจกรรมนะ ซึ่งก็ยังไม่มีกิจกรรมเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> ก็ประมาณนี้เลย อ่ะรอทำไมมันรอโหลดนานกว่าปกติวะ <laughs> นะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้คือเคยไปอยู่ใน อะไรวะ เคยตั้งอยู่ท้องทะเลนะ แต่ว่าตอนนี้ก๊อปปี้ย้ายมาแล้ว ก็ การ สินค้าก็จะมีประมาณนี้นะ ก็มาดูเอาเองได้เลยนะครับผม ผมก็จะไม่รีวิวอะไรมากนะ คลิปจะได้ไม่ยาว ผมขี้เกียจตัด <laughs> อันนี้ก็วาร์ปกลับไปนะ และสองร้านนี้ก็ ร้านฝั่งนี้ก็จะเป็นร้านขายเนื้อนะ ร้านขายเนื้อวัวนะ 10 บาท 10 บาทได้ 50 ชิ้นนะฮะ แล้วก็ดาบหินนะ ดาบหินก็ขายตรงนี้เลย ก็ 100 บาทเท่ากับ1ดาบหินนะ โอเค แล้วก็ในเกาะเริ่มแรกก็ หมดไปแล้วนะ ต่อไปก็เกาะศูนย์กลาง V2 นะ ใช่ ตรงนี้คือ จุดเกิดเริ่มต้นเลยนะ ก็อย่าลืมอ่านกฎด้วยนะ อ่านกฎต่างๆ อะไรอย่างนี้ โอเค ทางไป เออ ใช่ ตรงนี้จุด save นะ นี่จุด save ก็จะมีเขียน ตรงนี้เลย เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะ นี่ก็คือจุด save นะครับผม นี่ แล้วก็ พอเดินเข้าไปก็จะ save ให้เรียบร้อยเลยนะ และจุดวาร์ปไปเกาะกลาง2นะ จุดวาร์ปไปเกาะกลาง2ก็ จะอยู่ นี่นะ ก็อยู่ด้านซ้ายของเกาะกลางนะ อยู่ด้านซ้ายของเกาะกลางเลย เอ้ย ด้านขวาดิ ไอ้เหี้ย ด้านซ้ายเหี้ยอะไร ด้านขวาของจุดเกิด เออ หลอนละ หลอนละ นะ ก็จะเขียนประมาณนี้เลยนะ ทางไปเกาะศูนย์กลาง V2 นะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะ เหมือนเป็นสวน ปลูกดอกไม้นะ ก็เดินตามทางนะ ก็จะเจอนี่นะ ก็วาร์ปไปเลยนะผม นี่ จะประมาณนี้นะ ที่นี่ก็คือโลกทาวนะโลกทาวในวันพีซผม มันคืออะไรก็ไม่รู้แหละ <laughs> ผมไม่เคยดูมาก่อนนะ ก็จุดนี้ก็จะเป็นจุด save นะฮะ มีจุดฟาร์มด้วยนี่ จุดฟาร์มตรงนี้ก็ใหญ่ใช้ได้อยู่นะฮะ นี่นะจุด save ก็สามารถ save ได้เลยนะ แล้วก็ต่อไปตลาดมืดแอดมินนะ ซึ่งตอนนี้เปลี่ยนเป็นบล็อกสีขาวแล้วนะ ตลาดมืดแอดมินนะ ตอนนี้ระบบสุ่มเอ้ยไม่ใช่สุ่มดิ ระบบซื้อผลตอนนี้ก็ ทำการกั้นห้องเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ จะทำการแทนที่ด้วยตลาดมืดแทนนะ ตลาดมืดไม่ใช่ตลาดมืดแอดมินนะ ตลาดมืดขายผลอะไรเงี้ย นะครับ และจุดต่อไปก็คือจุดห้องสุ่มดาบในตำนานนะ ห้องสุ่มดาบ ห้องนี้ก็ จะเป็นห้องประมาณนี้นะ ไอเทมในการใช้สุ่มดาบก็ใช้ Emerald ราคาสุ่มอะไรวะ สุ่มดาบในตำนานราคา1 Emerald นะ ก็1 Emerald ต่อ1ครั้งนะ ก็สามารถดูดาบได้ตรงนี้เลยนะว่าตอนนี้ในตู้ตอนนี้มีดาบอะไรนะ ซึ่งตอนนี้ก็ ดาบบิ๊กมัมลงตู้อยู่นะ นะครับผม ประมาณนี้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็น บอกระดับของดาบนะ ตามสีชื่อนะ นี่ระดับดาบบิ๊กมัมก็ชื่อสีแดงใช่ไหมก็ระดับ Legend แหละ เออ ประมาณนี้นะ โอเค จุดต่อไปนะฮะ จุดต่อไปก็ ไอตรงนี้ยังไม่เสร็จนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ไอตรงนี้ยังไม่เสร็จ ก็ไม่แน่อาจจะถอนไอ้นี่ออกไปด้วยนะ ก็ไม่แน่อัปเดตหน้าอาจจะถอนไอ้นี่นะ เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นแล้วอะเออ นะครับ โอเค ต่อไปนี่คือสนาม P เอ้ยไม่ใช่สนามดิ ห้องพาไปสนาม PVP นะ ใครที่อยาก PVP ก็มาตรงนี้นะ ปุ่มนี้ก็คือปุ่มการท้าประลองนะฮะ ก็เดินเข้ามาแล้วก็เลี้ยวขวามาตรงนี้นะ อันนี้คือปุ่มท้าประลองแบบปกตินะ ส่วนอันนี้คือการท้าประลองแบบจริงจังนะ ท้าประลองแย่งชิงอันดับเนี่ย ประมาณนี้นะ แย่งชิงอันดับกันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝั่งสีน้ำเงินนะ ส่วนฝั่งนู้นก็แน่นอนนะครับ ฝั่งสีแดงนะครับผม ซึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็น วาร์ปสำหรับคนที่อยากรับชมนะ ก็วาร์ปมานี่นะ ในการรับชมการแข่งขันการประลองอย่างเมามันนะ เรียกได้ว่าเมามันมั้ง <laughs> น่าจะเมามันอยู่แหละเออ แล้วก็จุดต่อไปนะ จุดเกี่ยวกับการสุ่มเผ่านั่นเองนะ สุ่มเผ่านะครับผมนี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ เดินมาจากตรงนู้นนะ เดินมาเดินมาแล้วก็มันอยู่ข้างๆมันอยู่ข้างๆที่ PVP เลยนะ ตรงนี้เลยนะครับผมก็จะเป็นกระต๊อกเล็กๆนะ แล้วก็เข้าไปเลยนะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชื่อก่อนให้ดูชื่อก่อน ชื่อก็จะเป็น หวย <laughs> ขอโทษครับขอโทษขออภัยในความคำหยาบนะฮะ ชื่อก็คลินิกดัดแปลงเผ่าพันธุ์นะก็ดัดแปลงเผ่าพันธุ์เนี่ยแหละฮะก็ไม่มีอะไรมากนะ ห้องก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะนี่ผมพยายามตกแต่งให้มันสวยมากเลยนะเนี่ยถือว่าสวยใช่ไหม แล้วเราก็จะมาเจอหมอนะฮะหมอแล้วก็จะเขียนว่าสุ่มเผ่าด้วยนะ เพื่อให้คนรู้ว่านี่คือ NPC สุ่มเผ่านะ ก็ หนึ่งเอ้ยไม่ใช่หนึ่งดิ10 Emerald ก็จะเท่ากับการสุ่มเผ่าต่อหนึ่งครั้งนะฮะก็จะมีเผ่ามนุษย์เผ่ามิงเผ่าสกายแล้วก็เผ่ามนุษย์เงือกนะฮะซึ่งผมแนะนำเผ่ามิงนะเพราะว่าเผ่ามิงผมรู้สึกดีสุดนะ เผ่ามิงผมรู้สึกดีสุดเพราะว่ามันวิ่งเร็วแล้วก็กระโดดสูงได้ไง ถ้าไม่นับถ้าตอนนี้ถ้าไม่นับอีก2เผ่าที่กำลังอัปเดตนะผมว่าเผ่ามิงเนี่ยแหละดีสุดละ นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูจุดต่อไปกันเลยนะ จุดต่อไปก็คือโลกทาวนะซึ่งตอนนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะก็จะเป็นแค่แบบ ที่มาแลกของอะไรอย่างงี้ที่มาแลกของกันที่นัดแบบนัดเจอกันนะนัดเจอกันมาแลกของอะไรอย่างงี้มั้งประมาณนั้นแหละครับ นี่แหละครับจุดประสงค์ของที่นี่ที่ผมสร้างมานะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรนะแต่อนาคตอาจจะมีมากกว่านี้นะอาจจะมีมากกว่าการแบบ นัดมาเจอนัดมาแลกของอะไรเงี้ยนัดมาให้เงินกันอะไรเงี้ย นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะ ผมลืมบอกนะฮะตรงนี้คือ จุดแสดงสามารถ แสดงความคิดเห็นของแมปหรือว่าอะไรต่างๆได้นะแสดงแบบความคิดเห็นหรือว่าแนะนำอะไรพวกเนี้ยหรือว่าอยากให้อัปเดตอะไรพวกนี้นะ ก็ กดการคิดเห็นก็อ่านตามป้ายได้เลยนะ ประมาณนี้เลยนะ ข้างในก็ จะมีกล่องอะไรอย่างนี้นะ อันนี้น่าจะเป็นให้ส่งนะเป็นที่ให้ส่งพอเขียนเสร็จก็ส่งอะไรเงี้ย โอเคเดี๋ยวพาไปดูจุดต่อไปนะ และจุดนี้ก็คือจุดแผนที่ดูแผนที่นะดูแผนที่ของท้องทะเลอะไรอย่างนี้นะก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นเกาะลาบัสตานะสีครีมๆตรงนี้นะตรงนี้ก็เกาะกินโซนก็อยู่ใกล้ๆเกาะกลางเลยนะนี่ฮะเกาะกลางผมรู้สึกว่ามันใหญ่ที่สุดเลยนะเนี่ยแล้วก็ เกาะ เรียกว่าอะไรวะเกาะมารินฟอร์ดใช่เกาะมารินฟอร์ดนะประมาณนี้เลยตรงนั้นก็ เกาะสกายเปียนะไอ้ตรงขาวๆนั่นน่ะ ไอ้ตรงดำๆเล็กๆตรงนั้นก็เป็นเกาะแชงคูนะฮะ ส่วนตรงนั้นก็ไอ้ตรงสูงๆนั่นน่ะก็เป็นคุกอิมเพียวดาวนะฮะ ก็ใครที่อยากรู้แผนที่ท้องทะเลหรือว่าอยากรู้ว่าเกาะแต่ละเกาะมันอยู่ตรงไหนก็ ดูในแผนที่นี้ได้เลยนะครับผม ส่วนเรื่องของการซื้อเรือนะฮะก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็จะอยู่ตรงท่าเรือเลยนะตรงด้านหน้าท่าเรือเลยนะก็30บาท30บาทเท่ากับ1เรือนะ1เรือ1ลำอ่ะเรือ1ลำนั่นแหละฮะ ก็ขับเรือแล่นหาเกาะแต่ละเกาะไปแล้วกันนะสนุกสนุกนะครับผม ก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ เพราะว่าไม่มีอะไรแล้วนะ ก็บอกจุดแต่ละจุด ทำคลิปแก้ไขของคลิปที่แล้วนะ เพราะว่าคลิปที่แล้วอย่างที่บอกนะ มันหลุดประเด็นหลุดจุดหลุดอะไรไปบ้างเยอะแยะเลยนะ ก็ ในคลิปนี้ก็มาทำการแก้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เพื่อให้ทุกคนได้เข้าใจไม่มากก็น้อยนะ ก็สำหรับใครที่อยากให้ผมทำเกี่ยวกับอะไรทำกับเกี่ยวกับแบบรีวิวผลใน add-on รีวิวพวกอีเวนต์อะไรพวกนี้รีวิวเกาะอะไรพวกนี้นะรีวิวบอสก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ